ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ไม่ใช่เรื่องที่ผิดค่ะ แต่ถ้าคุณยังใช้ชีวิตอยู่ต่อไป โดยที่ปล่อยให้ครอบครัวในอนาคตของคุณยังอยู่กับความจน นั่นต่างหากล่ะคะที่เป็นความผิด ดังนั้นนะคะ มันมีแรงบันดาลใจ มีเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จหลายอย่าง หลายคน ที่เขาเริ่มต้นจากศูนย์ เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลย ยิ่งถ้าตอนนี้คุณกำลังท้อแท้บางทีการที่คุณได้รับรู้เรื่องราวของผู้คนเหล่านี้ อาจจะช่วยให้คุณมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะบางคนเขาประสบความสำเร็จโดยเริ่มจากฐานะทางบ้านยากจน ที่บ้านไม่ได้รวย ต้นทุนทางสังคมก็ไม่ได้สูง แต่เป็นเพราะพวกเขามีความมานะบากบั่น เปลี่ยนความเจ็บปวดในวัยเด็ก ให้กลายเป็นแรงผลักดันจนพวกเขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้วันนี้ครูเก๋มีบุคคลเหล่านั้นเอามาฝากทุกคน เผื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเองมีกำลังใจที่จะทำอะไรต่อไปค่ะ คนแรกถ้าเอ่ยชื่อทุกคนจะต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดี คุณตันภาสกรนที หรือที่เรารู้จักในนามของ ซี อี โอ อิชิตันนั่นเองค่ะ คุณตันเจ้าของชาเขียวระดับชาติ ถ้าคุณเคยได้ฟังเรื่องราวชีวิตของคุณตัน คุณจะรู้ว่าในวัยเด็กคุณตันไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยนะคะ ออกไปในทางยากจนด้วยซ้ำ การศึกษาก็ไม่สูง เรียนหนังสือก็ไม่เก่ง รูปไม่หล่อ และไม่ได้มีปริญญาด้านการตลาดใดๆมาการันตีค่ะ แต่จากธุรกิจกิฟต์ช็อป ขายหนังสือ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร เวดดิ้งสตูดิโอ ไปจนถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และคุณตันก็ได้จับธุรกิจชาเขียวจนเป็นที่เลื่องลือของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ความลับที่นำคุณตันมาจนถึงความสำเร็จในทุกวันนี้ นั่นคือคุณตันมีความเชื่อมั่น มีความวิริยะอุตสาหะ มีวินัย แล้วก็ไขว่คว้าทุกโอกาสอยู่เสมอ และที่ขาดไม่ได้นะคะ คือทักษะด้านการขายและการตลาด ซึ่งหลายคนหากมีทักษะด้านนี้ คุณเองก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีชีวิตดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีทักษะการขายหรือการตลาดเพียงอย่างเดียวหมายความว่าถ้าคุณมีทักษะใดๆที่คุณเก่งหรือว่าศึกษาเรียนรู้จนคุณเชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องนั้น ยังไงซะชีวิตของคุณก็จะต้องประสบความสำเร็จในด้านที่คุณตั้งใจเอาไว้ได้อย่างแน่นอนค่ะ คนที่สองค่ะ ที่ชีวิตของเขาไม่ได้สวยหรูแบบที่เราคิด คนคนนั้นก็คือ เจ เค Rowling ค่ะ ผู้แต่งนวนิยายที่มีชื่อว่า Harry Potter ใครจะเชื่อคะว่าผู้ให้กำเนิดนวนิยายระดับโลก จนถูกสร้างมาเป็นหนังถึง แปด ภาคอย่าง Harry Potter จะเป็นฝรั่งผิวขาวชาวอังกฤษ ซึ่งดูเผินๆ ก็เหมือนกับฝรั่งทั่วไปที่ดูดี น่าจะมีชีวิตที่มีคุณภาพตามแบบฉบับผู้ดีอังกฤษใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ เธอมีชีวิตที่ยากลำบากมาโดยตลอด ต้องหย่ากับสามี มีชีวิตการแต่งงานที่เลวร้าย และก็กลับกลายมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีช่วงชีวิตที่เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ ระหว่างนั้นเธอกลายเป็นคนว่างงาน จะต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพัง แล้วก็อยู่ในแฟลตลังหนู ด้วยเช็คประกันสังคมสงเคราะห์ มันทำให้เธอจะต้องพาลูกออกมาเลี้ยงที่ร้านกาแฟของน้องเขยอยู่เป็นประจำทุกวัน เธอก็เลยใช้เวลาว่างในการแต่งหนังสือ จนในที่สุดก็กำเนิดแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองค่ะ เธอได้เสนอผลงานให้กับสำนักพิมพ์ แต่ไม่มีสำนักพิมพ์ใดเลยที่สนใจผลงานของเธอ แต่เธอก็ไม่ได้ย่อท้อนะคะ แต่เธอเชื่อมั่นว่าแฮร์รี่พอตเตอร์จะต้องเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆทั่วโลกอย่างแน่นอน และในที่สุดค่ะ สำนักพิมพ์ล่าสุดก็ตอบรับหนังสือของเธอ โดยให้ค่าลิขสิทธิ์ก้อนแรก หลังจากนั้นไม่นานคนทั้งโลกก็ได้รู้จักกับปรากฏการณ์แฮร์รี่ฟีเวอร์จนได้นำไปทำเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ผู้คนหลงไหลไปทั่วโลกค่ะ ปัจจุบันเธอได้มีทรัพย์สินรวมอยู่ สองพัน ล้านบาท ขึ้นทำเนียบบุคคลที่รวยที่สุดเป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ของประเทศอังกฤษแล้วนะคะ คนที่สามที่ครูเกศจะพูดถึงนะคะก็คือลีกาชิง ลีกาชิงไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยนะคะ เขาเป็นหนึ่งในนักธุรกิจของฮ่องกง แต่ว่าชีวิตในวัยเด็กของเขายากจน ครอบครัวของลีกาชิงอพยพมาจากประเทศจีน และเข้ามาอยู่ในฮ่องกงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ พ่อของเขาได้เสียชีวิตตั้งแต่ตอนที่ลีกาชิงอายุเพียง สิบห้า ปีค่ะ ทำให้ลีกาชิงจะต้องลาออกจากโรงเรียน เพื่อที่จะมาช่วยทำงานหาเลี้ยงครอบครัว และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ลีกาชิงก็เริ่มทำงานทำธุรกิจเกี่ยวกับพลาสติก และก็ขยับขยายกลายเป็นร้านธุรกิจดอกไม้พลาสติก เพื่อส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาค่ะ ลีกาชิงเริ่มหันมาลงทุนอสังหาริมทรัพย์ และปัจจุบันเขาก็มีธุรกิจที่ครอบคลุมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโทรคมนาคม การขนส่ง อุตสาหกรรมเหล็ก อุตสาหกรรมไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ เขากลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยติดอันดับโลก จากคนคนหนึ่งที่ไม่มีต้นทุนในชีวิต คุณเห็นไหมคะว่าทั้งสามคนที่ครูเก๋เอ่ยมา ไม่ใช่ว่าเกิดมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย ไม่ใช่เกิดมาจากการมีต้นทุนชีวิตที่ดีอยู่แล้ว พวกเขาต่างใช้ความพยายาม ต่างใช้ความวิริยะอุตสาหะ ต่างศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมและพัฒนาตนเอง จนจากคนที่ไม่มีอะไรเลย กลายเป็นคนร่ำรวยได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณท้อแท้ คุณเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้รวย คุณไม่ได้มีทุนเหมือนกับคนอื่นเขา คุณลองดูนะคะว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกที่ไม่ใช่เพียงสามคนนี้ ยังมีอีกหลายๆคนที่เริ่มต้นจากต้นทุนชีวิตไม่มี หรือต้นทุนชีวิตเป็นศูนย์ หรือบางคนต้นทุนเขาติดลบซะด้วยซ้ำ แต่ว่าเขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ เชื่อครูเก๋สิคะว่าถ้าโลกนี้อะไรก็ตามที่มีคนทำได้ ตัวเราเองก็เป็นคนเหมือนกัน เราก็ย่อมที่จะทำให้ตัวเราเองประสบความสำเร็จแบบเขาได้เช่นเดียวกัน แค่คุณจะต้องมีความเชื่อ และคุณจะต้องมีกำลังใจ มีแรงบันดาลใจ และคุณจะต้องหมั่นพัฒนาตนเองอยู่เสมอนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบ และติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ